ปุริมายาทักขิ
ทักขิณายาปัจฉิมายาอุตรายาเปทิมายาปุปริมายาทิสายาสัพพนาทิริสมิงสัพพเตมหาปะเต นะคาติตังพุทธอุรังวทาตุงศิลสานามานิสุวรรณราชตังวัตนังปณิตังพุทธอุรังอเตยัง วันทา มิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โพสเมก บูรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระยาสัตตนาคา พระยามุจลิน พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี ที่ดูแลรักษา อาณาบริเวณ คณะบุญญาเขต สามัคคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้ วันพุธที่เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระภิกษุสามเณร ได้ทำกิจวัตร ครบถ้วน สมบูรณ์บริบูรณ์ ศรัทธาสาธุชน อุบาสกอุบาสิกา
พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ทนุบำรุง พระพุทธศาสนา มีชาวธาตุพนมเป็นต้น ได้ทำหน้าที่ ครบถ้วน สมบูรณ์บริบูรณ์ จึงถือโอกาส บอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้รับรู้รับทราบ และมาอำนวยอวยชัย ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆ ก็อย่าได้มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่า ยากจนเข็ญใจ ได้ทรัพย์อัปปัญญา ขออย่าได้เกิด อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการทุกเมื่อ มีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดี จะได้ช่วยปกป้อง เชิดชูบูชา พระพุทธศาสนา ให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยพร้อมเพรียงกัน เถิดสาธุ สาธุ สาธุ ยาตินางโหตุ
ยาตินังโหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ตั้งจิตอุทิศผล
ตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
แผ่ไปให้ไพศาล
ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดา
ถึงบิดามารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
อีกวงวาน
อีกวงวาน
ญาติมิตรสนิทชน
ญาติมิตรสนิทชน
คนเคยร่วม
คนเคยร่วม
เคยรัก
เคยรัก
สมัครใคร่
สมัครใคร่
ขอจงได้
ขอจงได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
และเทวา
และเทวา
ขอทุกท่าน
ขอทุกท่าน
ได้กุศล
ได้กุศล
ผลนี้เถิด
ผลนี้เถิด
เพื่อเขาบอกว่าเจ้าซอย แล้วเราเสียเงินออกเงินมันห้อง ห้องมันก็ไป เออ ในโลกนี่แหละหมอเอ้ย ในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี่แหละ อ๋อ ขอให้โยมเขียนชื่อไว้ โอ้ยจักแล้ว อันนี้ใส่ทีละอย่าง
ไม่นี่ลูกศิษย์ตั้งใจถวายพระอาจารย์เป็นของใช้
อะไรล่ะ เปิดดูแล้วมันไก่น้อยบ่ เปิดดูก่อนมันมีไก่น้อยบ่โอ้โห ถวายทั้งกระเป๋าบ่
ใช่เจ้าค่ะ
มา เอามาตั้ง
ลูกศิษย์ตั้งใจอย่างนี้หนูอาจารย์ก็เป็นเอเดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดลูกศิษย์นะเจ้าค่ะ
สองคนร่วมถวาย
วันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบสามแต่ลูกศิษย์จะเดินทางกลับใต้ไอ้กลับไปนครสวรรค์วันที่สิบเอ็ดนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่าอ่ารับ รับพรก่อนเลยอาคาโตเวปัสสนานังอาคังธรรมังวิชานาตังอาเคโพเทปัสสนานังทักขินายเยอนุตตเรอาเคธเมปัสสนานังวีระภูปัสสเมสุขิอาเคสเกปัสสนานังปุญญังเจเตอนุตตเรอากาสมิงทานังปะตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจายโสกิติสุขังพลังอากาสธาตาเมทาวิอากาธรรมสมัยโตเทวบุตโตมนุสโสวะอาคปโตปโมตติเตสาธาราธาสุขิตาวิรุฬหพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสเปยติเปอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวรโสกาสันตุจุปัตวะอเนกาอันตรายาปิเวนัสันตุเสสโตจายาเสตินาลาพังโสติปยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติยสวะสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ขอบพระคุณ
ตั้งใจตั้งใจเนาะ ตั้งใจเนาะเออจ้าจ้าจ้า นานๆที่ เป็นกระลอยมาทางอากาศไทย ใช้คำว่า ไว้สร้างขยายพื้นที่ของสงฆ์ ร่วมทำบุญสร้างขยาย พื้นที่สงฆ์ คุณโยมสันตินี่แปดสิบปีเนี่ยได้แปดสิบกว่าปีแล้วคุณโยมสันติคุณโยมธัญญาตั้งธัญญากรุงเทพมหานครเนี่ยร่วมทำบุญถวายปัจจัยในการต่อเติมคณะบุญเขตสามัคคี กุฏิยาวัดพระธาตุพนมสองหมื่นบาท เอาท่านอาจารย์มหาวิทิชัยผู้ที่ดูแลรับผิดชอบ ใจข้าดอกคันแรกนิมนต์มารับไป อาจารย์มหาวิทิชัยมา สามเณรหันหน้ามา หันหน้ามาตั้งซี่มารับอะไร เสียเงินโซ่นี่เงินโยมทำบุญนี่ ผู้ใดเราเสียมารับต่อเอาหนึ่งมา มันแล้วมันวิจับมือผมเนี่ยนิมนต์ครับเชิญจ้า กันได้มาอีก จะเริ่มต้นจากไปเรื่อยๆจนฮอดเดือนกรกฎาคมบัดทุนการศึกษาสามเณรเก่า ทั้งหมดบัดนี้คือทั้งหมดฐานนี้เลยแต่มันพอท่านได้ คือทั้งหมดนั่นล่ะ ผมมีทางว่าสิบ่ได้หรอกได้อยู่สิหน่อยสิหลายเท่านั้นล่ะไม่จะได้พอบ่มีเนาะ หาเล็กหาหน่อยไปนี่ล่ะ ถ้าเราดูเลยเป็นมาเราสันมา งานโยมไปเห็นน้ำนะเอาเซิร์ฟไปพาก่อน ยังมาหรอล่ะ มามาใครมาหรอมา เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วัน พุธที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีศรัทธาญาติโยมจากกรุงเทพมหานครคุณโยมสันติคุณโยมธัญญาตั้งธัญญา ร่วมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างขยายพื้นที่คณะสงฆ์บุญญเขตสามัคคี ถวายปัจจัยผ่านพระครูมา สองหมื่นบาทจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนากับคุณโยมสันติคุณโยม ธัญญาตั้งธัญญาโดยพร้อมเพรียงกันสาธุ สาธุ สาธุ อานุ อาหนึ่ง สองนับซอยหน่อยสามสี่ ห้า หกก็มวนหน่อยเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่
โอ้วันเลี้ยวเบิ่งกันได้เนาะ
สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ
สาธุ อ่าบริหารไปบัด แล้วแน่นอนแล้วแน่นอน พร้อมกันคาถานิมนต์จ้าเสียงจักรจันทร์ดังๆ ลงมืองามๆเนาะ มาโรกาสังนปันตุมาตัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังนปันตุมา เอ๋ยข้าวสุข จึงได้ข้าวจากนามาถึงนี้คนกินข้าวควรคิดดูให้ดี ชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลย ข้าวทุกอย่างอาหารทุกอย่างอย่าฉันคิดว่าเป็นของมีค่า คนจนคนยากมีหน้า สงสารชาวนาหน้าตาดำดำสงสารบรรดาเด็กตาดำดำขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรมนิมนต์พิจารณาอย่างสำรวมครับผม
โอ้ยกินแซ่บบ่เนาะมาเด้อครับเด้อกินข้าวเด้อโอ้ยอันนี้ต้มปลา ซุปเผ็ดอาหารฝรั่ง โอ้พะโลครับผมอ้ำ เด้อครับเด้อกินข้าวมีแต่แนวแซ่บแซ่บมื้อนี้ยายบ่อิ่มละบ่